นะคะวันนี้เราอยากจะบอกคุณว่าทุกคนหาครีมกันแดดอยู่ใช่ไหมใช่ไหมตอบสิใช่ใช่ไหมครีมกันแดดในท้องตลาดเยอะมากแต่ตอบโจทย์คุณไหมหนึ่ง หน้าขาวกระจ่างใสขึ้นหนึ่ง step สองรูขุมขนเล็กลงสามนะคะเกลี่ยง่ายสี่มีกลิ่นหอมอ่อนๆห้าแต้มสิวสิวแม่งยุบ <laughs> นะคะไม่ต้องให้รำคาญใจเพราะฉะนั้นใครนะคะที่ทำงานเกี่ยวกับเขาเรียกออกแดดนะคะหรือว่า ทำงานที่ต้องใช้อะไรมากระทบหน้าเราเอาตัวนี้ไปช่วยบล็อกนะคะไม่ให้โดนหน้าเราแบบเต็มๆใครที่แบบต้องออกแดดนะคะก่อนสิบห้าทีทาเลยจ้าบอกได้เลยค่ะว่าตัวนี้ช่วยคุณได้แน่นอนนะคะ ขอปาดก่อนเสียดาย นะคะเสียดายติดอยู่ที่ฝาอ่ะโอเคฝากไว้ด้วยนะคะกับ L.rich นะคะน้องใหม่ที่นะคะมาแรง เกลี่ยง่ายแค่นี้เบาๆเบาๆแล้วก็ ในนี้นะคะมีผสมรองพื้นเข้าไปด้วยเพราะฉะนั้นแป้งไม่ง้อแล้วนะคะ ไม่ต้องพกแป้งเลยนะคะตอนนี้พี่ไม่พกแป้งแล้วก็ ข้อสำคัญคือเขาจะมีกลิ่นหอมอ่อนๆนะคะเขาใส่เป็นเขาเรียกคะ ว่านหางจระเข้นะคะแล้วก็อีกตัวหนึ่งอะไรวิตามินนะคะบำรุงหน้าเราพี่ถึงได้ว่าเฮ้ยทำไมดูคนเล็กลงวะใช้มาสี่เดือนแล้ว นะคะ ตอนเนี้ยแป้งพี่อะเสียดายเสียดายนะคะซื้อมาแล้วก็ไม่ได้ใช้เนาะ จะทำไงได้ล่ะเพราะว่าพอทาแป้งลงไปนะหน้าจะเป็นคราบๆยังไงก็ไม่รู้บอกไม่ถูก แต่ตัวเนี้ยมันเนียนกิ๊บไปกับหน้าเลยนะคะ เหมือนมันซึมเข้าไปหน้าเราเลยใครที่ได้ดูไลฟ์พี่ได้ดูคลิปวิดีโอพี่บ่อยแล้วนะคะลองตัดสินใจไปก็ได้นะคะตอนนี้มีกระปุกทดลองเลยนะคะหนึ่งร้อยสี่สิบเก้าบาทนะคะไปซื้อไปก่อนคุณจะได้สบายใจว่าเฮ้ยมันใช้ดีว่ะ เชื่อไหมพี่อ่ามีคนมาซื้อเป็นตลับไป หลายคนอยู่เนาะ เพราะเขายังไม่มั่นใจเขาเจ็บมาเยอะ ทุกคนต้องกลับมาพูดคำเดียวเลยว่าเฮ้ยพี่ มันเกลี่ยง่ายเนาะพี่เนาะเฮ้ยพี่มันหอมนะพี่เนาะ พี่ทำไมมันดีจังวะเนื้อมันเนียนบางเบามากเลยพี่ตอนเนี้ยหนูไม่ต้องลงแป้งเลยเพราะเขาอายุน้อยนะคะสามสิบกว่าเองเพราะฉะนั้น หน้าเขายังมีโครงสร้างที่แบบไม่มีฝ้าไม่มีอะไรเลยเพราะฉะนั้นใครที่เป็นนักศึกษานะคะหรือนะคะยังอายุยังน้อยอยู่พี่บอกรีบใช้เลย รีบใช้เลยนะคะ หรือสาวโรงงานที่เร่งรีบเหมาะมากเลยนะคะระหว่างวันกินข้าวเสร็จนะคะ ทานี้อีกสักครั้งหนึ่ง แล้วก็ทาลิปสติก เลิศค่ะอยู่ในโรงงานเลิศ เลิศเลยนะคะ หน้าฉ่ำหน้าฉ่ำเบาทั้งวัน เขาบอกว่านะคะ ยิ่งเจอน้ำยิ่งเจอเหงื่อหน้ายิ่งฉ่ำแต่นะคะใครที่จะทาซ้ำคุณจะต้องเอาซับเอา กระดาษทิชชู่ซับเอาน้ำออกก่อนนะคะ เพราะว่าคุณจะทา L.rich ไม่เข้าผิวคุณนะคะ เพราะว่าเข้ากันน้ำกันเหงื่อ เห็นไหมแค่นี้เองนะคะทาคอทาอะไรให้เรียบร้อย <coughs> เพราะว่ามันจะช่วยให้เราเราขาวไปหนึ่ง step เลย ผิวขาวผิวดำผิวดำแดง ผิวสองสีใช้ได้หมดเลยนะคะ ไม่เลือกสีผิว เพราะฉะนั้นใครที่กังวลว่าเฮ้ยพี่มันจะนั่นไหมนี่ไหมไม่ต้องกลัวเลยค่ะ เพราะว่าเจ้าของขาวจั๊วนะคะ พี่ดำแดง อ่าไม่ใช่พี่สองสี แล้วก็มีน้องคนหนึ่งดำแดงนะคะ ก็คือแบบใช้ได้หมดเลย แต่วิธีการใช้ของคนที่ดำแดงคือทาบางๆไปทั่วหน้าหนึ่งครั้ง แล้วก็ทาซ้ำอีกหนึ่งครั้ง เนี่ยมันก็จะแบบเนียนกริบขึ้นมาเลยนะคะ เห็นนะ ของถูกไม่ใช่แต่ว่าไม่ดีนะคะ ดีนะคะ เพราะว่าเจ้าของแบรนด์อ่ะเขาสร้างมาเพื่อผลิตมาเพื่อตัวเขาเอง แต่บังเอิญนะคะ พี่ไปใช้แล้วพี่ เอ้ย ดีอ่ะ นะคะ ก็เลยหาตัวแทน โอเคนะ เพราะฉะนั้นใครที่ได้ใช้โคตรโชคดีนะคะ โคตรโชคดีเลย ฝากไว้ด้วยค่ะ กับกันแดด L.rich ที่ได้มากกว่าคำว่ากันแดดนะคะ เห็นไหมตื่นเช้ามาจัดแค่นี้จริงๆ แล้วเดี๋ยวไปทา blush on ทาลิปสติกเขียนคิ้วจบไปทำงานได้เลย โอเคนะ ฝากไว้ด้วยค่ะ